อื้อหือ วันนี้นะคะ หมูหวานมานั่งสบายสบายชิลๆนะคะ ที่บ้านของน้องคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นแขกรับเชิญของพี่หมูหวานเองนะคะ ก็คือน้อง AB Queen แห่งค่ายกามิกาเซ่น้องเอพิวและน้องบลูม สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะพวกเรา
โอ้
AB Queen จากคามิกาเซ่นะคะ
ค่ะ
อื มอายุเท่าไหร่กันคะเนี่ย
ในอายุสิบหกค่ะ
หนูสิบเจ็ดค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็เป็นรุ่นน้องพี่ไปสี่ปีเอง <laughs> ที่เหลือฝากธนาคารเอาไว้นะคะอ่ะตอนนี้นี่มีผลงานใหม่ๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลแรกของเราไปนะคะ
ค่ะงี่เง่าเข้าใจยากเรื่องมากแล้วรักไหมค่ะ
เข้าใจยากเรื่องมากแล้วรักไหมใช่
อุ้ยว่าพี่ทำไมอ่ะ <laughs> หาว่าพี่งี่เง่าเข้าใจยากไม่ใช่นะคะ เพลงนี้ร้องยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกหนูจะแบบ sample ท่อนฮุกให้ฟังนะคะ
ใช่
อืม
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ถ้างี่เง่าเข้าใจยากเรื่องมากแล้วเธอรักไหม
ถ้างี่เง่าเข้าใจ แล้วเธอรัก ถ้างี่เง่าเข้าใจยากเรื่องมากแล้วเธอรักไหม ชอบขี้เหงาขี้ใจร้อนขี้งอนเธอรับมาได้ไหม ถ้าใจน้อยน้อยก็มากงอยากแล้วเธอยอมไหม ชอบขี้หึงขี้โมโหขี้วีนเธอเอาแล้วใช่ไหม โอไหมคะ
โอ้โห ท่อนฮุกนี่ยาวมากเลยนะคะ แทบจะเป็นหนึ่งเพลงของอัลบั้มอื่นเลย
ใช่ค่ะจริงๆแล้วชื่อเพลงอะค่ะก็
ก็คือ
อือฮึ
มาจากท่อนฮุกใช่
มาจากท่อนฮุกเนี่ยค่ะ
งี่เง่าเข้าใจยากเรื่องมากแล้วรักไหม
อืม อืมนะคะ
ใช่
ก็น่ารักใสๆวัยทีนกันไปนะคะอ่ะแล้วทีนี้มาพูดถึงว่าเข้าวงการกันมาได้ยังไง
ค่ะ
อ๋อ ก็ของเอพิวนะคะ
อืม
ก็จริงๆแล้วเนี่ย เข้ามาที่คามิกาเซ่ได้ตอนแรกเพราะว่ามีงานอีเวนท์ที่พารากอนแล้วก็กำลังจะขึ้นไปร้องเพลง แล้วทีนี้ก็มีพี่
อือฮึ
casting ของคามิกาเซ่อะค่ะไปเจอ เขาก็เลยขอถ่ายรูปแล้วก็
อืม
อืม
ขอเบอร์อะไรเงี้ยให้มา cast ดู
อืม
ตอนแรกกะจะทำเป็นศิลปินเดี่ยวค่ะแต่ว่า
อืม
ใช่
เข้ามาพร้อมกับบูมใช่ไหมเขาก็
ใช่ค่ะ
บังเอิญมีบูมเข้า
เลยจับมา
ก็เลยอดเป็นศิลปินเดียวเลย
ใช่ ดีแล้วอยู่ด้วยกันดีแล้วค่ะ
ใช่แบบพวกเราเป็นศิลปินฝึกหัดเข้ามาพร้อมกันพอดีค่ะ
อืม อ่ะแล้วทีนี้บูมมาเริ่มไงอ่ะ
ใช่ ของบูมเหรอคะก็บูมก็เรียนร้องเพลงที่เรียนสถาบัน
อ่าฮะ
อี บี โอ แล้วตอนนั้นมีกิจกรรมของ
ค่ะ
ทรี ทู วัน นะคะเป็นแข่งเต้นแข่งร้องแล้วช่วงนั้นปิดเทอมก็เลยเข้าไปร่วมกิจกรรมก็ชนะเขาก็เลยแบบไหนๆก็มาแล้วลอง
อือฮึ อืม
cast ดูไหมบูมก็เลยแบบ เออจะดีเหรอคะไม่ได้เตรียมเพลงไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเขาก็แบบลองดูก็ได้ค่ะบูมก็เลยแบบลองดูแล้วก็เลยได้เข้ามาเจอกับเอพริล
อืม
ใช่ค่ะ
อืมขนาดไม่ได้เตรียมนะยังสามารถอ่ะถ้าเตรียมจะขนาดไหนอ่ะลองคิดดู
ใช่ค่ะ หนูก็แบบ แต่ว่าพี่เขาก็เรียกไปอีกทีให้เตรียมมาด้วยค่ะใช่รอบแรกก็เหมือนเก็บเป็นโปรไฟล์เหมือนเอพริลใช่
ใช่ใช่ค่ะ
อืมรอนานไหมกว่าจะคลอดออกมาเป็นสองคนนี้
ค่ะ
ปีกว่าๆค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ระหว่างช่วงที่แบบช่วงปีกว่าๆนี้ก็มีการซ้อมทุกวันเลิกเรียนก็ต้องไปซ้อมร้องเต้น
อือฮึ
acting การแสดงการพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็มีการทำแบบทดสอบว่าดูว่าออกคู่กันดีไหมทำแนวไหนดี
ใช่ อืม
อ่าแล้วอนาคตเนี่ยอ่าแต่ละคนเนี่ยอยากจะไปให้ถึงไหน
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเราสองคนตอนแรกอ่ะมีโกเหมือนกันก็คืออยากเป็นหมอค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
อือฮึ
ค่ะแล้วก็เพราะว่าชอบเรียนแบบ
หมอเลยค่ะหมอดู
ไม
<laughs> ไม่ใช่
่ หนูหนูอยากเป็นหมอหมอผิวหนังไม่ก็หมอเด็กค่ะแต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันคือตอนนี้คือแบบเป้าหมายหลักคือเข้าหมอให้ได้ก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันว่าเราอยาก
อ่า อืม
ไปแบบ
อืม
คณะอยากเรียนแบบ specialize ทางไหน
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ก็แบบสนใจทางเอ่อด้านเรื่องแบบภาษาด้วยก็คืออยากจะลองแบบเขียนหนังสือดูหรือว่าแบบทำภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อื
เพราะจริง
อยากทำเหมือนกัน
ม
ใช่ค่ะเพราะจริงๆแล้วที่บ้านเอพริล มีโรงพยาบาล
ทำโรงพยาบาล
อืมอืม
ใช่แล้วก็คือพี่อยากเออเรียนหมอใช่ไหมแล้วคือ
อืม
เราทุกคนก็ทำโรงพยาบาลทุกคนก็เป็นหมอใช่ไหมคะทุกคนก็เหมือนแบบ
อ่าฮะ
คุณลุงก็มาแบบ
อยากให้มีสายอาชีพอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคถ้าสมมุติว่ายังไงเนี่ยพี่ก็อยากลองเป็นทางด้านแบบสร้างภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยก็
อื ม อื
อยากทำอยู่
ม ค่ะ
อืม
นึกว่าที่บ้านเนี่ยเป็นโรงพยาบาลค่ะทุกคนเป็นหมอค่ะอยากจะแตกต่างเป็นหมอดู <laughs> บ้าง
อ๋อ
เนี่ยฮะนี่ไหนหมอขอดูมือหน่อยสิ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นลูกคนเดียวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็มีใครชี้แนะอนาคตให้เราบ้างไหมที่บ้าน
ก็ มีชี้แนะอนาคตที่บ้านก็คุณแม่เนี่ยบอกว่าจริงเอ่อตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติเรายังไม่รู้อนาคตใช่ไหมคะเราควรจะเรียนเกี่ยวกับ business ไว้ก่อนเพราะว่ามันทำให้เราเอ่อสามารถไปได้หลายทางค่ะ
อืม
อืม
จะแหวกว่ายไปทางไหนก็ส่บายใช่ไหม
ใช ใช่
อ่า
ค่ะ ส่วนของบูมคุณพ่อคุณแม่ก็แบบแบบลูกอยากทำอะไรก็ได้ที่ลูกมีความสุขเพราะว่าอยากทำอะไรก็ให้รีบทำให้ทำเยอะๆเพราะว่าพอคุณพ่อบอกว่าพอเราโตขึ้นไปอ่ะจะไม่มีอะไรที่เราจะเสียใจว่าเราทำลงไปแต่เราจะเสียใจกับอะไรที่เรายังไม่ได้ทำ
อืม อื
ใช
ม่ดีมากเลยอ่ะ
อืม
นะคุณพ่อทำงานอะไรนะคะ
คุณพ่อกับคุณแม่เปิดร้านอาหารค่ะเขาไปบีนด้วยกัน
ค่ะ อ๋อร้านนี้พี่หมูหวานโปรดมากๆเลยอ่ะ
อืม <laughs> เหรอคะ
เหรอเป็นร้านของหนูเองเหรอคะ
เคยกินเค้กเบบี้บูมไหมคะ
อันนั้นคือชื่อของบูมเหรอ่
ใช คือคุณแม่แบบจะตั้งชื่อเค้กตามชื่อคุณลูกๆทั้งสามคนด้วยใช่ก็จะมีเบบี้แชมป์พี่ชายบูมเบบี้บูมแล้วก็เบบี้เบล
อืมอืมอืม ค่ะ อ่า อ่า
เธองี่เง่าคงจะยากมันมากและเธอรักไหม
แล้วทีนี้มาถึงจุดนี้เนี่ยอุตส่าห์ดันด้นมาจนถึงบ้านของน้องบูมเลยเนี่ย
อืม
จะโชว์ฝีมืออะไรให้
โอ
ดูสักหน่อยไห้ม
ยไหนๆก็มาวันนี้พวกเราก็เตรียมใช่ค่ะ
ใช่ กะจะทำช็อกโกแลตลาวาค่ะ
เดี๋ยวปกติแล้วตัวเองทำอยู่แล้วหรือว่าทำเพื่อพี่หมูหวานโดยเฉพาะจ๊ะ
ค่ะ โดยปกติแล้วเหมือนเอพริลก็จะแบบชอบมาเล่นที่บ้านบูมใช่
ใช่ชอบไปเล่นที่บ้านบูมแล้วก็หากิจกรรมอะไรทำกันอาจจะแบบ
ใช่
ทำวาดศิลปะบ้างทำอาหารบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมทำอาหารทำขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแบบคุกกี้ทำคุกกี้กันไหมวันนี้ทำคัพเค้ก
อืมอืม
อืมใช่
ก็มีคัพเค้ก AB Queen ด้วยค่ะตอนนั้นก็ทำคัพเค้กเล่นกันใช่
อ๋อเหรอ อือหื อแล้วปกติแล้วพี่ทำกับข้าวปะจ๊ะ
ก็จริงๆแล้วปกติเนี่ยพี่เป็นคนที่เอ่อทำไม่ค่อยทำกับข้าวทำขนมก็ไม่ค่อยทานแต่ว่าพอเหมือนได้เอ่อมาออกร่วมงานกับบูมแล้วเนี่ยก็มาเล่นที่บ้านบูมบ่อยๆใช่ไหมคะก็จะได้แบบลองแบบเอ้ยอันนี้ทำยังไงนะเอ้ยอันนี้ทำอย่าง
อือหือ
งั้นมาลองทำกันไหมอะไรอย่างงี้
นี้ทำไมถึงจะอร่อยนะอะไรเงี้ยค่ะก็
อ
ใช่
เลยเหมือนืได้เริ่มลองทำอาหารดูค่ะ
ม อืมก็เลยเป็นที่สนุกสนานเพลิดเพลินไป
ใช่ค่ะ ใช่ วันนี้นะคะพวกเราก็มีเมนูสองเมนู
อ่า จ้ะ
ก็มีช็อกโกแลตลาวานะคะ
อ่า
แล้วก็มี fruit salad เพราะไหนๆแบบเรากินช็อกโกแลตแล้วเราก็ควรจะมีผลไม้
อ่าฮะ
จะได้แบบ healthy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
ใช่
มนะคะถ้าอย่างนั้นพี่หมูหวานว่าเราไปเข้าครัวดีกว่า
โอเค
ได้เลยค่ะ
ไปดูกันว่าฝีมือของน้องบูมจะเป็นยังไงเอพิวจะทำอะไรนะช่วยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช่วยกันนะคะ
โอเค
ฝีมือของ AB Queen จะเป็นยังไงคะ
นะเดี๋ยวค่อยมาติดตามชมกันค่ะไปเข้าครัวกันค่ะ
ค่ะ
บอกเธอว่าไม่แปลว่าใช่จบแม้แล้วถ้าฉันบอกไม่มีไรนะคือมีเคลียร์นะเธอพูดหรือเปล่านะ
ค่ะวันนี้พวกเรา AB Queen นะคะก็จะมาทำช็อกโกแลตลาวาค่ะ
ค่ะ ช็อกโกแลตลาวาเค้กกันค่ะ
ใช่ ส่วนผสมนะคะก็มีดาร์กช็อกโกแลตลิน
อืม
แปดสิบห้า
มี
กรัม
มีไข่สามฟองไข่ไก่ธรรมดาค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแป้งอเนกประสงค์นะคะ แปดสิบห้ากรัมเหมือนกันค่ะ
มีน้ำตาลแปดสิบห้ากรัมค่ะ
ใช่ เมื่อกี้ดาร์กช็อกโกแลตพูดไปยังนะ
พูดไปแล้ว
อ๋อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะคะเพื่อความแน่ใจอีกรอบ <laughs> แล้วก็เนยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
เนย
กรัมค่ะ ใช่ โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ พวกเราก็จะเอาเนยไปละลายเข้าไมโครเวฟนะคะ หนึ่งนาที เอาไปเวฟหนึ่งนาที เดี๋ยวเอาเข้าไมโครเวฟก่อน
ก็จะยากมากและเธอรักไหม ชอบที่เหงาที่ใจร้อนที่งอนเธอรับมาได้ไหม ถ้าใจน้อยน้อยก็มากงอยากและเธอยอมไหม ชอบกี่หึงกี่โมโหกี่วีเธอเอาละใช่ไหม
ก็นี่นะคะก็หน้าตาของช็อกโกแลตลาวาของพวกเราแต่ยังไม่เสร็จ
ช็อกโกแลตลาวาของเราค่ะ
เดี๋ยวจะ
ใช่ต้องไปเข้าเตาอีก
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะเอาไปเข้าเตาอบ สิบ นาที โอเค
แล้วก็เดี๋ยวมาดูกัน
ว่าเป็นยังไง ว่าจะกินได้ไหม
เธอห้ามหนักใจนะ ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเธอคือคนที่ฉันรัก
ค่ะ ระหว่างที่พวกเรากำลังรอช็อกโกแลตลาวา
ช็อกโกแลตลาวาอยู่ในเตานะคะเราก็จะมาทำ
ใช่ค่ะ
fruit salad กันค่ะ
ใช่ค่ะ จะได้ healthy นะคะ กินช็อกโกแลตก็ต้องกินผลไม้
ผลไม้
ใช่ จะได้ผิวพรรณสวยงาม
<laughs> โอเคงั้นมาเริ่มเลยดีกว่า
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็น
โอเค
fruit salad ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็น้ำเชื่อมเนี่ยจะเป็นน้ำเชื่อมแบบใส่กลิ่นตะไคร้เข้าไปนิดนึง ก็คือวิธีทำก็เอาน้ำตาล
อืม
สองร้อยห้าสิบ กรัม
อืม
กับน้ำเปล่า น้ำสิงธรรมดา น้ำธรรมดาเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัม ใช่ เอามาต้มนะคะ ก็ได้เป็นน้ำเชื่อม
ใช่ค่ะ
กลิ่นตะไคร้นิดนึง
แล้วก็เลือกผลไม้ที่ชอบผลไม้อะไรก็ได้อย่างในนี้ก็จะมีสับปะรดส้มสตร่อเบอรี่มีแอปเปิ้ล
ใช่ ใช
ใช่แล้วก็จะมีแบบพวกเบอร์รี่อะไร
ใช่ค่ะ ใช่ แต่ว่าเรามาใส่กล้วยหอมเพิ่มเข้าไปดีกว่า
ใช่เรากำลังจะใส่กล้วยหอมเพิ่มใช่
เธองี่เง่าเขาจะยากมากๆแล้วเธอรักไหม
อ่านี่ก็สิบนาทีแล้วนะคะพวกเราก็จะเอา ช็อกโกแลตลาวาพวกเราออกจากเตาแล้ว อ่า
เธองี่เง่าเขาจะยากมากๆแล้วเธอรักไหม ชอบขี้เหงาขี้ใจร้อนขี้งอนเธอรับมาได้ไหม แต่ใจน้อยน้อยก็มากงอยากแล้วเธอยอมไหม ชอบขี้หึงขี้โมโหขี้วีนเธอออกใช่ไหม
อื้อหือหลังจากที่เราเข้าครัวกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสองคน เสร็จแล้วทำไมมันเร็วอย่างนี้คะ
ใช่ ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ไม่ยากเลย
ไม่ยาก
ใช่
ค่ะ
อืม
ค่ะจริงๆแล้วขั้นตอนก็มีนิดเดียวเองใช่
มีนิดเดียวเอง
อืมอีกอย่างบูมก็ซ้อมมาดีแล้วนะคะอยู่ตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำง่ายๆ
<laughs> ใช่ค่ะ
สามารถทำรับประทานที่บ้านกันได้ง่ายๆเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ
อืมก่อนจากกันนะพี่หมูหวานว่าน้องๆต้องอยากจะฝากผลงานใช่ไหม
ค่ะก็ซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะเข้าใจยากเรื่องมากแล้วรักไหมค่ะตอนนี้ก็ดาวน์โหลดได้แล้วที่
งี่เง่าเข้าใจยากเรื่องมากแล้วรักไหมค่ะ ที่ดอกจันสามสามเก้าศูนย์เก้าศูนย์ค่ะ
ใช่ค่ะอีกรอบนะคะอีกรอบ
หรือว่าอ่ะอ่ะดอกจันสามสามเก้าศูนย์เก้าศูนย์ค่ะ หรือว่า
ใช
อืม
ติดตาม เอ็ม
่
วี ของพวกเราได้นะคะใน ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เลิฟ
i love kamikaze dot com ค่ะ
คามิคาเซ่ ดอทคอมค่ะ แล้วก็เอ่อรายละเอียดเพิ่มเติมข่าวสาร
ทั้งหลายแหล่ใช่ค่ะ
ทุกอย่างได้เลยค่ะ
พี่หวานอย่าลืมดาวน์โหลดนะคะ
อืม ค่ะ แต่ก่อนอื่นพี่ขอดาวน์โหลดสองเมนูนี้บนโต๊ะก่อนละกันเลยนะคะ เอาละค่ะ
ค่ะ
พี่หมูหวานขอบคุณน้องๆมากค่ะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะ
อ่ะขอดาวน์โหลดเลยนะคะ
เธองี่เง่าเขาจะยากมากๆแล้วเธอรักไหม